คุณผู้ชมครับวันนี้วันช้างไทยนะครับมีหลายมิติที่ผมอยากจะชวนคุณผู้ชมมาติดตามนะครับอย่างเรื่องของปัญหาช้างป่าที่ออกมาจากป่าอนุรักษ์แล้วก็เข้ามาหากินในพื้นที่เกษตรกรรมนี่ก็ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่รวมทั้งที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ด้วยเหมือนกันนะครับที่นี่มีข้อจำกัดในเรื่องของการแก้ปัญหาที่เป็นแบบเฉพาะหน้ามาโดยตลอดนะครับล่าสุดอาจจะต้องขอแรงชาวบ้านในชุมชนมาช่วยกันหน่อยครับ นี่คือสภาพของฝูงช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือช้างป่าก็หากินกันตามธรรมชาติแบบนี้นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็มาซุ่มดูครับจับตาเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างช้างป่าที่ออกมาหาผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านกิน
เนี่ยสวยเลยเราแข็งติดต่างเป้า
จนชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมที่ผ่านมาทำได้ก็คือเพียงผลักดันครับนอกจากนี้ก็ยังเคยเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตขณะที่ร่วมผลักดันช้างมาแล้ว ล่าสุดทางจังหวัดจึงต้องจัดอบรมเรื่องช้างป่าและแนวทางการเฝ้าระวังให้อาสาสมัครทั้งจากตำบลคลองพาและตำบลประสงค์รวมกว่า200คนเพื่อให้รับมือได้อย่างถูกวิธีและก็ปลอดภัย โดยมีเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีมาให้ความรู้และก็ฝึกปฏิบัติให้กับชาวบ้านเนื่องจากเป็นผู้มีประสบการณ์ในการรับมือกับช้างป่าซึ่งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านยังได้ร่วมกันวิเคราะห์เส้นทางการเดินของช้างป่าจากรายงานตำแหน่งที่ส่งจากปลอกคอช้างในพื้นที่ที่ติดตั้งไว้2ตัวด้วยกันครับ
แต่ละพื้นที่พฤติกรรมช้างไม่เหมือนกัน เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ดูพฤติกรรมช้างมีความดุร้ายไหม แล้วก็วิธีการผลักดัน ว่าการผลักดันแต่ละครั้งนี่มีความรุนแรงไหม ถ้าเกิดรุนแรงเกินไปช้างเขาจะจดจำ เราต้องแบบอารมณ์อำนวยกันและกันครับ ตอนนี้คืออาจจะต้องแค่ใช้เสียงไฟฉายหรือว่าลูกปิงปองขนาดเล็กก่อนครับ แต่เราไม่แนะนำให้กับการใช้อาวุธปืน เพราะว่าการใช้อาวุธปืนสามารถจะทำให้ช้างเสียชีวิตได้ แล้วก็อาจจะเกิด การดำเนินตามคดีตามกฎหมายได้ครับ
ด้านนายสำนวนทองศรีในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าปัญหาช้างป่าลงมาในพื้นที่ของชาวบ้านในอำเภอท่าชนะนี่เป็นปัญหาสำคัญนะครับเกิดขึ้นถึง10หมู่บ้านที่ผ่านมายอมรับว่าทำได้เพียงเยียวยาพืชผลของชาวบ้านที่เสียหายไปตามหลักเกณฑ์แต่ยังไม่มีแผนในการป้องกันระยะยาวนะครับแต่ก็มีแผนดำเนินการที่จะปลูกหญ้าอาหารช้างในป่าทำเป็นโป่งเทียม จัดหาแหล่งน้ำให้อยู่แต่ก็ยังติดขัดในเรื่องของงบประมาณอยู่ครับ